สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า <laughs> วันนี้ยายตาจะพาเพื่อนๆไปเก็บผัก ไปเก็บถั่ว ที่ไหนได้ฝนมันตกเพื่อนๆนี่ ฝนมันตก แล้วไม่ได้เก็บเลยแต่ก็ต้องเก็บแหละเพื่อนๆจะไปเอาผักมากิน <laughs> กางร่มกางร่มพาเพื่อนๆเข้าสวนวันนี้ <laughs> กางร่มเอ้ยนุ่นแฟนยายตาอยู่ในสวนนุ่นตอนแรกมันไม่ตกยายตาออกมามันตกพอดีเลย <laughs> ทำอะไรกันเราวันนี้จะเก็บยังไงผักกางร่ม <laughs> เก็บอะไรดียายตาว่าจะเก็บถั่วนะถั่วเริ่มแก่อีกแล้ว มันตกยายตาถ่ายได้มันไม่ไรหรอกมันตกโปรยๆมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่มี มันไม่มีฟ้าแลบฟ้าร้องอะนะ นี่ตกนานๆอย่างนี้ก็ทำให้ผักเน่านะ เพื่อนๆนี่ยายตาเขาเปลี่ยนกล้องก่อนนะ <laughs> ดูบรอกโคลี บรอกโคลีเริ่มเยอะเริ่มใหญ่แล้วนี่ นู่น นี่ ตัวนี้ยายตาตัดวันนั้น นะ นี่ ตัดตัวไหนดีล่ะกินไม่ทันแน่ วันนี้ยายตาจะตัดบรอกโคลีนั่นแหละ ตัดบรอกโคลี เดี๋ยวไปเก็บบรอกโคลีมันต้องใช้สองมือตัดเดี๋ยวไปเก็บ ไอ้นั่นก่อน โอ้ยเก็บแตงกวาด้วยนุ่นดูลูกสุกๆยายตาเก็บไปดองก่อน เชิญวิดาเรงเน็ต <laughs> แต่เขาเก็บแตงกวาไปดองก่อนนะ โอเค <laughs> กัวเกนกลัวกัวเกนฟลึกเกนกัวเกน เก็บแตงกวา นี่ ยายตาจะไปดองยายตาจะอันนี้ยายตาจะไปปอกเปลือก ปอกเปลือกเอาเม็ดออก เอาแต่เนื้อดอง เนาะ <laughs> อย่าว่า ถือร่มด้วยนะเพื่อนๆ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะทนทนดูเอาหน่อยจมจมจม <laughs> มันสุกเอาสองลูก เนี่ยตัดอันนั้นไว้ตัดบรอกโคลีอันนี้ไปเอามะเขือเทศก่อน <laughs> มือหนึ่งถือร่ม มันถือมะเขือเทศแฟนนิตาก็กินโรยเกลือโรยเกลือ เราต้องเก็บเพื่อนๆมะเขือเทศถ้าไม่เก็บนะเดี๋ยวเขาโดนแดดเอ้ยโดนแดดโดนฝนแล้วเขาจะแตก นะ หวานหวานเพื่อนๆ เมื่อวานไปกินข้าวข้างบ้านบอกว่ามะเขือเทศบ้านยายตาสุกแล้ว เขาไม่เชื่อ <laughs> ก็นึกว่าเยตาโกหกเขาว่าเยตาโกหก <laughs> โอ้ยนี่กุยช่าย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวยายตาเดี๋ยว วันนี้ยายตาว่าจะตำน้ำพริก กะปิกินกับบรอกโคลีนะนี่โอ้ยเดี๋ยววันไหนว่างก่อนนะ พรุ่งนี้จะได้กินอีกไหมล่ะพรุ่งนี้วันอังคาร วันอังคาร กินแล้ว ตำส้มตำกินกับผักอันนี้นะ หรือว่าตำวันนี้โอ้ยเดี๋ยวตำวันนี้ดีกว่าว่าจะตำน้ำพริกกะปิไม่ตำแล้ว เดี๋ยวตาขอเก็บผักนี้เนาะ เก็บผักนี้ไปกินกับ ตำส้มตำกินกันเพื่อนๆ กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย ไม้กวาดไม้กวาดดอกไม้กวาด โอ้ยดึง <laughs> ดึงได้ตั้งไงนั่นเลย เอ้ย ข้างล่างมันเริ่มแก่แล้วตัดเอา เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ ได้แล้วเพื่อนๆนี่ เอาแค่นี้พอยังเหลืออีกเยอะ เดี๋ยวไปต่อกัน <laughs> โอ้ยทรมานพาเพื่อนๆเก็บผัก ตอน <laughs> ฝนตก โอ้ยตำอะไรดีวันนี้ตำแตงหรือตำหัวผักเพื่อนๆเอาตำหัวผักดีกว่าตำแตงกินบ่อยแล้ว เอาหัวผักก่อน ดูหัวผักก็ย้อยใหญ่ เย้ดู อันนั้นยังไม่ได้อันนั้นเลยเพื่อนๆอะไรนะ ดอกไม้ยังไม่ได้ปลูกเลย ดูว่าหัวผัก <coughs> นี่ ดูมือยายตาเน่ เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆตำนะวันนี้ <coughs> แล้วก็ถอนก่อน ถอนเอาเดี๋ยวมาตัดเอา นะเดี๋ยวมาตัดเอายายตาจะเอาเปลือกไปให้นั่นกิน เอาเปลือกไปให้ เป็ดกิน นี่ <laughs> ใช้ความสามารถเพื่อนๆ แฟนยายตาจะพรวนดินแล้วจะพรวนดินตรงสตรอเบอรี่ จะพรวนดินตรงสตรอเบอรี่ไว้ปลูกกระเทียม เอาใบออกให้หมดก่อนเอาไว้ให้ นั่นกิน เป็ด ลงคุ เดี๋ยวไปต่อ เก็บไปให้ ไก่ก่อน ถอนสลัด แม่เป็ดไก่ไฮโซกินสลัด <laughs> เก็บไปเป็ดไก่ยายตาไฮโซ เอาสลัดไปให้กิน พริกยายตาจะออกดอกแล้วเพื่อนๆนะค่อยถ่ายให้ดูวันหลังดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ไปให้เป็ดก่อนเด้อ เดี๋ยวมาใหม่
Und mich bitte nicht.
ไป ต่อ เดี๋ยว นี่ เห็นไหม พรวนดินตรงสตรอเบอรี่นี่ต้นสตรอเบอรี่เห็นไหมนี่ ต้นสตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลย นั่นแหละจะพรวนดินแบบนี้แหละเพื่อนๆให้ดินมันร่วน เนาะ นั่นแหละ ไปต่อ โอ้ยตาขอเก็บไอ้นี่ก่อน ไป ดองแตง นี่เดี๋ยวแกยายตาก็เก็บเม็ดไว้นี่เอากลับเมืองไทยด้วย ไปไว้เพาะที่เมืองไทยกินต่อที่เมืองไทย ไม่ต้องซื้อ เนาะ วันนี้เก็บผัก ไหนเรดิตหาเรดิตก่อน เอาตรงนี้ดีกว่า มันเก็บง่ายดี <laughs> มีเพื่อนบางคนหนึ่งก็เขาเม้นมาบอกยายตาว่า เขาได้กินแล้วเรดิตไม่อร่อยเลยเขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> ก็ยายตาบอกแล้วไงว่า มันเหมือนหัวไชเท้า เนาะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆกล้อง ยายตามัวแต่มองผักมองต้นหอม กลัวมันไปเหยียบต้นหอมนะ ได้แล้ว โอ้ยได้เก็บถั่วแล้วฝนหยุดตกเพื่อนๆ ยายตาใส่ลงไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยไปล้างเอา เดี๋ยวเก็บถั่วดีกว่า ฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวตาขอตัดบรอกโคลี ตัดบรอกโคลี เอาสลัดด้วย เอาสลัดไปกินส้มตำ ไปเอามีดก่อนไปเอามีดก่อน แครอทก็ใหญ่แล้วเพื่อนๆนี่ ถอนได้ไหมเดี๋ยวจะลองถอน ไม่ได้ เอามีดก่อน ฟ้าสว่างแล้ว <laughs> สลัด นี่สลัด <laughs> ใหญ่ไหม เอามีดก่อนเอามีดก่อน น่ะมีตากไปต่อเชิญเย็ด มา เอาสลัดก่อน สลัดนี่ตัดมันก็ขึ้นมาใหม่อีกนะแต่ว่ามันเยอะเกิน ไปกินกับส้มตำ ใส่คลุ เดี๋ยวเอาบรอกโคลีก่อนบรอกโคลีตาขอ ปิดกล้องนะเพราะว่าต้องใช้สองมือเพื่อนๆได้มาแล้วได้มาแล้ว นี่ ใหญ่ไหม มีอันหนึ่งนี่มันออกมาสองทางเฮตาตัดออกทางหนึ่ง มันออกมาสองหัว หัวแรกมันแก่แล้วนี่ นะเฮตาตัดออก หัวสองมันยังไม่แก่ มันมีสองหัว ตัดออกหัวแรกนี่ ไม่ค่อยสวย ไปเก็บถั่ว แม่ผักเต็มครุแล้ว เก็บถั่วกัน เดี๋ยวไปเอาครุอีกอันหนึ่งก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวไปเอาครุอีกอันหนึ่งนี่ถั่วยายตาปลูกรอบสองก็สวยแล้วนี่ เนาะ เดี๋ยวไปเอาครุก่อนเพื่อนยายตาจะถอนแครอทให้ดูหน่อย มันถอนไม่ได้ตาต้องใช้มีดขุดเอา ตรงแถวๆนี้ดินไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆตรงกลางๆดินมันจะดี แต่ว่าเราต้องถอนกินไปเรื่อยๆเนาะรอมันใหญ่หมดมันก็ กินไม่ทันเนาะนี่มันเริ่มใหญ่แล้ว แต่ว่ายายตาเคยบอกแล้วว่า แครอทยายตาไม่ใหญ่นะเพราะว่า มันชิดกันเกิน ไปช่างเหอะ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ช่างเหอะเนาะ ขอแต่ให้ มีกิน <laughs> นี่ตาจะเอาไปให้แฟนตากินวันนี้ เมนูวันนี้ เนื้อแกะยังอยู่ครึ่งหนึ่งเมื่อวาน เดี๋ยวสเต็กเนื้อแกะกับผักนี่แหละแฟนตาเนี่ย ยตาไม่อยากเข้าไปข้างในนะมันเปียก แต่ยังไงก็ต้องเข้าอยู่แล้วแหละเพื่อนๆเพราะยตาจะลุยไอ้นั่น <laughs> ลุย ลุย เก็บถั่ว ต้องรีบเก็บไม่เก็บมันก็จะ ไอ้นั่น จะแก่ เวลาถอนขึ้นอย่างนี้เสียดายนะเพื่อนๆนะแครอทนะโอ้ยมันยังไม่โตเนาะ แต่เราให้โตก็กินไม่ทันเนาะ <laughs> มันเยอะ กินยังไงก็ไม่ทันหรอก ก็ยายตาก็ปลูกไม่เยอะเนาะแค่2 ร่องเองเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเด้อยายตามองแต่แครอทยายตาไม่ได้มองกล้องนะเพื่อนๆ ต้องทำใจเด้อ <laughs> อยากเห็นแบบนี้ <laughs> ถ้ามีคนถ่ายให้ก็ดีเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่แฟนยายตาไม่มาถ่ายให้ยายตาหรอก เต็มเลยแถวนี้นี่ โอ้ยขาดหมดแล้ว เอาหัวนี้หัวเดียวก็พอแล้ววันนี้ อ่อนๆอย่างนี้อร่อยอร่อยเพื่อนๆ นี่ดูเต็มเลยนี่ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านี่ เห็นไหมนี่ ยตาบอกเลยว่าไม่ได้ถอนออก แต่แรก ถ้าถอนออกเขาก็จะใหญ่ นะ แต่อันนี้เราไม่ได้ถอนออก เยอะแยะพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวลุก เดี๋ยวถมไว้ก่อน ไม่ถมไว้หอยทากจะมากิน เอ้ย เดี๋ยวจะตักไปล้างก่อนเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวมาใหม่ เอ้ยโทรศัพท์เลอะหมดแล้ว <laughs> มือเลอะเนาะ มาดูกันเพื่อนๆว่ายายตาได้อะไรมั่งนี่เดี๋ยวยายตาเก็บถั่วก่อน ได้ดอกไม้กวาดบรอกโคลี แรดิช แตงกวา มะเขือเทศ แครอท ผักสลัด หัวผัก เนาะเดี๋ยวยายตาไปจัดเดี๋ยวยายตาจะไปวางถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวยายตาเขาเก็บถั่วก่อน แดดเริ่มมาแล้วจะเที่ยงแล้วด้วยเพื่อนๆ <laughs> ยายตาจะได้เก็บนานแค่ไหนอีก เดี๋ยวเขาเก็บก่อนนะเก็บถั่วก่อน ช่วยยายตาเก็บไหมถั่วนี่ช่วยยายตาเก็บไหมเพื่อนๆมา นี่ ยายตาเขาบอกว่าให้เด็ดตรงขั้วมันนะ ตรงขั้วตรงนี้เด็ดทั้งขั้วอย่างนี้ เด็ดทั้งขั้วมันทำงานเยอะยายตาเกิดเด็ดเอาตรงนี้เลยทีนี้ยายตาก็จะไปจัด ตัดแต่จุกมันเนาะตัดแต่ตูดมันเนาะนี่อันนี้ก็ถือโอกาสว่า เราเด็ดเขาไปแล้วเนาะ ยายตาไม่เด็ดเอาทั้งจุกมันหรอกเพราะว่า ไม่รู้เป็นอะไรเขาบอกเด็ดทั้งจุกยายตาไม่เด็ดหรอก มันไม่ขึ้นมาอีกมั้งช่างเหอะแต่ถ้าถั่วฝักยาวยายตาจะเด็ดทั้งจุกเพราะว่าเด็ดแล้วมันจะขึ้นมาอีกถั่วฝักยาวเนี่ยมันจะขึ้นน้อยใช่ไหมมันจะมีลูกน้อยไม่เป็นไร อันนี้มันมีลูกเยอะ ยายตาดูนี่ต้นหนึ่งเก็บ ยังไม่หมดเลย มันตามมาเรื่อยๆถั่วปลูกง่ายถั่วนี้ปลูกง่าย ดูว่านู่นเยอะแยะเลย ยายตาปลูกใหม่เสริมอีก แต่ถั่วนี้ กินมันเข้ากันกับ แกะเนาะเพื่อนๆเนื้อแกะเข้ากัน แฟนยายตาชอบกิน เนาะ นี่โอ้ยดูนอนระเนระนาดอยู่เลยฝนมันตกเพื่อน เดี๋ยวยายตาก็ขอยายตาเก็บให้เพื่อนๆดูแต่ตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้มันอยู่โล่งไงมันเริ่ม อันดับแรกเลยมันนั่งเก็บดีๆได้ถือกล้องได้เดี๋ยว ยายตาเก็บตรงนี้เสร็จแล้วยายตาก็จะเก็บคนเดียวแล้วที่นี่ ไม่ให้เพื่อนๆช่วยแล้ว <laughs> ให้ช่วยแต่ตรงนี้แหละ เนาะ เดี๋ยวยายตาทำเสร็จแล้วยายตาจะถ่ายดูแล้วก็ จะไปทำกับข้าวให้สามี แล้วก็เดี๋ยวยายตาจะ ตำส้มตำ กิน เนาะ ไม่แน่วันนี้ดูก่อนเพื่อนๆยายตาชวนข้างบ้านไป เมื่อวานไปกินข้าวบ้านเขานะก็เลยชวนเขาว่าไปเก็บ นี่ต้องมองดีๆเพื่อนๆมันเขียวมันมองเห็นยาก เหมือนใบเลย สีเหลืองมองเห็นง่ายหน่อย ยายตาชวนเขาไปเก็บ พรุนปลา เนาะ ไม่ได้เก็บมาตากมาอะไรหรอกเพื่อนๆก็อยากไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูเฉยๆแค่นั้นแหละ นี่ตาไม่ได้เอามาตากแล้วเพราะว่ามัน แดดมันไม่ค่อยดี วิ่งเข้าวิ่งออก นี่หอมแขกยายตา ออกหัวใหญ่แล้วนี่ เดี๋ยวก็ได้เวลาถอนแล้ว <laughs> ยายตามองลูกมองไอ้นั่นไหลสตรอเบอรี่ไม่เห็นแล้วแฟนยายตา พรวนดินหมดแล้วไหลสตรอเบอรี่ <laughs> จะได้มีมาปลูกไหมเนี่ย <laughs> เนาะ ยายตาขอเก็บก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเก็บเสร็จ ว่าได้เยอะแค่ไหน ขอเก็บตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันพอถ่ายได้อยู่ มันพอ ถือกล้องได้อยู่ สีเหลืองอย่างนี้ดีอยู่มันมองเห็นอยู่สีเขียวมันต้องคอย ถ้าเราพลาดไม่ได้เก็บมันก็แก่ทิ้งเนาะ ข้างบ้านเขามาเอาเม็ดบ้านยายตะไปปลูก เขาบอกสีเหลืองมันไม่ขึ้น ไม่รู้นะ เวลา ยายตะจะปล่อยไว้ให้มันแก่แล้วก็จะเอาเม็ดไว้ปีหน้าเนาะ เขามาเก็บเอาไปเขาบอกว่าสีเหลืองมันไม่ขึ้น ยายตะก็ไม่รู้ เพราะว่าเขาอยากได้สีเหลืองมันมองเห็นเนาะสีเหลืองเนาะ สีเขียวมันมองเห็นยาก ปลูกแค่สองร่องก็พอกินแล้วเนาะ สีเขียวใหญ่ จ้าเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาขอเก็บก่อนเนาะ เพื่อนยายตาจะถ่ายให้ดูนิดนึงว่ายายตาเก็บถั่วยังไง เที่ยงอีกแล้วยายตาคงเก็บได้ไม่หมดหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาต้องไปทำกับข้าวให้แฟนกินเดี๋ยวมาใหม่ ยายตาจะเข้าอยู่ตรงกลางร่องเพื่อนๆ เยอะมากเลย ตาเก็บได้ตั้งเยอะแล้วเยอะมาก นี่เป็นเก็บรอบสองนะเพื่อนๆรอบสองรอบแรกที่ตาเคยพามาเก็บแล้ว ตาแค่เก็บให้ดูเฉยๆเดี๋ยวจะพามาใหม่ เก็บได้ไม่ถึงไหนเลย เที่ยงแล้ว เมื่อเช้าฝนมันตกไงออกมาไม่ได้ เห็นหรือเปล่า เห็นกันหรือเปล่า นี่จะให้ดูนะ นี่จะเต็มครุแล้วเพื่อนๆจะเต็มแล้ว เห็นไหม นี่ยายตาเก็บมาถึงแค่นี้เองจากโน่นมานี่ได้แค่นี้จะเต็มครุแล้วนี่ เดี๋ยวยังเหลือเท่าโน่นอีก ยังเหลือไปถึงโน่น <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่นะ ทำไมมันมืดๆอย่างนี้ล่ะกล้องยายตามันเป็นอะไรล่ะ <laughs> เดี๋ยว มาต่อกันอีกเพื่อนยายตาเก็บได้ครึ่งหนึ่ง ได้ถึงนี่ จากโน่นนะ ยายตาเก็บจากโน่น มาถึงตรงนี้ เหลือไปโน่น เนาะเดี๋ยวยายตาไปขอ ทำกับข้าวกินก่อนไม่รู้ว่าจะได้เก็บต่อไหมวันนี้ ถ้าไม่ได้เก็บวันนี้ยายตาจะมาเก็บพรุ่งนี้ดูได้ครู่หนึ่งเต็มๆเลยเพื่อนๆเนาะนี่ เนาะ มืดมาอีกแล้วสงสัยไม่ได้เก็บดูก่อนเพื่อนๆดูก่อน ไม่รู้ว่าวันนี้ข้างบ้านจะมาชวนยายตาไป นั่นหรือเปล่า ไป <laughs> ไปเก็บพรุน เนาะเดี๋ยวยายตาจะถ่าย ให้ดูใหม่ ยายตาจะขอถ่ายรูปลงเฟซหน่อยลงเฟซ แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาจะไป ลองไปตำจะไปตำไอ้นั่นกินทำกับข้าวให้แฟนก่อนเนาะ ตำผักเดี๋ยวไปตำผักกัน <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดได้มาเก็บได้ยายตาจะพาเข้าอีกวันนี้ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเข้าแต่สวนเนาะ <laughs> ยายตาอยากเอาออกมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูจังเลยเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวท่านลองดูแป๊บหนึ่งก่อนนะ เอากดผิดยายตาจะถ่ายรูปไหนๆก็ถ่ายแล้วถ่ายให้ดูเลยเอ้า <laughs> ยายตาจะถ่ายรูปให้ดูหน่อยนี่เอามาเรียงกัน <laughs> จะมาถ่ายรูปที่ไหนได้มากดวิดีโอ ก็เลยกดให้ดูเลยนี่ มีอะไรมั่งมีถั่ว มะเขือเทศหัวผัก แครอทบรอกโคลี แตงกวาผักสลัดแรดิช ไม้ดอกไม้กวาดเนาะนั่นแหละ วันนี้ก็มีผักแค่นี้แหละเพื่อนๆจ้าแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึงคิดถึง <laughs> เอาออกจากครุมาถ่ายให้เพื่อนๆดู <laughs>